สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านมานำเสนอชุดประแจแหวนข้างปากตายนะครับของยี่ห้อ EMTOP นะครับผมซึ่งทางร้านนำมาจำหน่ายอยู่ 2 ชุดนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับเบอร์ 6 ถึงเบอร์ 24 แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับจะเป็นเบอร์ 6 ถึงเบอร์ 32 นะครับผม ซึ่งเนื้องานเหล็กของเรานะครับจะเป็นเกรด CRV เกรดสูงนะครับผม เดี๋ยวผมให้เทียบกับรุ่นตัวถูกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวถูกที่เขาขายกันตามท้องตลาดนะฮะ อันนี้จะเป็นของเรานะครับ นี่นะครับ เนื้องานต่างกันเยอะนะครับ ถ้าของดีๆนะครับ มันจะตัวเนี่ยครับปากมันจะคมกริบนะครับ ซึ่งปากคมๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้ล็อกแล้วก็ไม่เคลื่อนนะครับ ถ้าเป็นตัวถูกนะมันจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ถ้าของดีๆก็ควรจะเป็นมันจะคมล็อกแน่นนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านที่หาชุดประแจแหวนข้างปากตายนะครับ ก็มีให้เลือก 2 ชุดนะครับ ชุดใหญ่ถึงเบอร์ 32 แล้วก็ ชุดเล็กถึงเบอร์ 24 นะครับ ถ้าที่สนใจก็เลือกชุดที่ต้องการได้เลยนะฮะ ส่วนราคาเดี๋ยวผมปักไว้ในตะกร้าให้นะครับผม